DoTeeYou วันนี้จะพาไปชม บ้านสไตล์มินิมอลสุดน่ารัก ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางเข้าเมืองง่าย ใกล้ชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ โรงพยาบาลสันทราย พร้อมของแถมอีกมากมาย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มั่นเมฆนะคะ วันนี้จะมารีวิวทรัพย์แนะนำจากDoTeeYouค่ะ เป็นบ้านมินิมอลสุดน่ารักนะคะ ตั้งอยู่ที่ทำเลอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รอบโครงการนะคะ จะพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อีกทั้งยังใกล้โรงพยาบาลสันทรายนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็ตลาดสดแม่โจ้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านกันเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสไตล์มินิมอลนอร์ดิกนะคะ หลังคาทรงจั่วประกอบไปด้วย 3 ห้องนอนและก็ 2 ห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินนะคะ 55.5 ตารางวานะคะ แล้วก็ให้พื้นที่ใช้สอยมากถึง 120 ตารางเมตรเลยค่ะ ทางโครงการนะคะก็มีการทำรั้วให้ด้วยค่ะ ความสูงของรั้วก็คือกำลังดีนะคะ จะไม่ต่ำจนเกินไปค่ะ แล้วถ้าลูกค้าสังเกตนะคะ ตรงนี้ค่ะทางโครงการจะได้มีการปูพื้นกระเบื้องนะคะ ตั้งแต่ตรงรั้วจนไปถึงตรงที่จอดรถเลยค่ะ อีกทั้งทางโครงการนะคะ ก็ได้มีการต่อเติมหลังคาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะจะพอดีกับการจอดรถยนต์ 2 คันเลยค่ะ หรือถ้าลูกค้านะคะมีจักรยานคู่ใจก็สามารถทำที่แขวนจักรยานไว้ตรงมุมนี้ได้เช่นกันค่ะ สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ทางโครงการก็ได้มีการปูพื้นหญ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นที่กว้างสุดๆไปเลย ลูกค้าจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรือเอาชุดโต๊ะทานอาหารมาวางตรงนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มมุมทานสังสรรค์นอกบ้านได้ค่ะ เพิ่มความโคซี่สุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านด้านในกันเลยค่ะ กระจกของบ้านหลังนี้นะคะ ทางโครงการจะให้มาแบบบานสไลด์ค่ะ จะมีทั้งมุ้งลวดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือทางโครงการจะได้ติดฟิล์มกรองแสงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถกรองความร้อนได้ในระดับหนึ่งเลย โถงตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างห้องนั่งเล่นกับโซนต่างๆค่ะ ถ้าทางลูกค้านะคะสังเกตทางโครงการจะให้กระจกบานเล็กบานน้อยมาให้ค่ะ เพื่อทำให้โถงทางเดินไม่มืด แล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะ ห้องนี้นะคะจะมีลูกเล่นน่ารักน่ารักตรงกระจกด้วยนะคะ ทางโครงการได้ติดตั้งกระจกบานเอียง ตามแนวหลังคาเป็นบานใหญ่ที่จะเปิดรับแสงสู่โถงของบ้าน ช่วยให้ห้องสว่างไม่ทึบและก็ดูโปร่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในตัวบ้านกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียง 6 ฟุตนะคะ วางตู้เสื้อผ้าหรือจะติดตั้งโทรทัศน์ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าใหญ่มากจริงๆ บริเวณห้องนอนใหญ่นะคะ จะวางอยู่ที่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะสามารถเปิดไปดูวิวข้างนอกได้ค่ะ แล้วก็มีชานระเบียงให้ลูกค้าสามารถนั่งพักผ่อนได้เช่นกันค่ะ แล้วความพิเศษของห้องนอนนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ตกแต่งด้วยโทนสีขาวดูสะอาดตา และมีความเป็นมินิมอลสุดๆ ติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แถมยังมีฝักบัวแบบ rain shower ด้วยค่ะ เก๋มากๆ อย่างที่บอกนะคะ บ้านหลังนี้เป็น 3 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องนอนที่เหลือจึงจะมีขนาดเล็กกว่าห้องนอนแรกเล็กน้อยค่ะ อาจจะใช้ห้องนี้ดัดแปลงเป็นห้องทำงาน และอีกห้องให้กับเจ้าตัวน้อยก็ได้เช่นกันค่ะ หรือใครที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆ ก็สามารถดัดแปลงให้เป็นห้องนอนได้เช่นกัน อเนกประสงค์สุดๆไปเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำรวมของบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่บริเวณนี้ค่ะ การตกแต่งภายในใช้โทนขาวมินิมอลเหมือนกับห้องนอนใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูโซนครัวกันบ้างนะคะ ทางโครงการนะคะ ให้เป็นกระจกบานสไลด์ค่ะ เพื่อกั้นกลิ่นจากในครัวนะคะ ที่จะมายังตัวบ้านค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ตรงครัวนะคะ ถือว่าโครงการให้ built-in แบบจัดหนักจัดเต็มมากค่ะ สังเกตได้จากพื้นที่ในการเตรียมอาหารนะคะ กว้างมากๆเลย อีกทั้งยังให้ซิงค์แล้วก็ให้ตู้เก็บของมาค่ะ เวลาที่ลูกค้าประกอบอาหารหนักนะคะ สามารถเปิดหน้าต่าง ทั้ง 3 ทางตรงนี้เพื่อระบายกลิ่นได้เช่นกันค่ะ ผนังและเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ทางโครงการได้ใช้โทนสีที่สะอาดแล้วก็สบายตา เวลาลูกค้าทำอาหารและมีรอยเลอะจะสามารถทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ จากห้องครัวตรงนี้นะคะ จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปสู่หลังบ้านได้ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันค่ะ บริเวณซักล้างนะคะ ทางโครงการได้มีการปูพื้นกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าสามารถวางเครื่องซักผ้าและก็เครื่องอบผ้าไว้ตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ หรือจะวางเป็นที่ตากผ้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าทางโครงการให้พื้นที่อย่างจัดเต็มจริงๆ บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่สีเขียว ลูกค้าสามารถจัดสวนน่ารักน่ารักไว้มองเพลินๆก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านมินิมอลนอร์ดิกสุดน่ารักหลังนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ราคาเพียง 2,590,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์และมีของแถมอีกมากมาย อาทิเช่น เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ มุงลวด ฟรีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ แล้วก็ปูสนามหญ้าให้รอบบ้านด้วยค่ะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อเข้ามาที่ DoTeeYou ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เรามีบริการพาชมบ้านจริง พร้อมให้คำแนะนำด้านสินเชื่อ ยื่นเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ และดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงส่งมอบบ้านเลยค่ะ สำหรับวันนี้ DoTeeYou ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ DoTeeYou ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ